Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับ ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับนะฮะตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับแสงแรกวันอังคารครับหยุดกันไปหลายวันนะครับวันทำงานวันแรกหลังจากหยุดกันไปสี่วันใช่ไหมครับนะฮะ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับสามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเช้านี้มีพี่จอยและก็พี่อ้อยมาร่วมใส่บาตรกันย่านนนทบุรีด้วยนะครับก็เชิญรับพรพระยามเช้ากันนะครับเชิญครับ
มนต์ครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุครับสาธุครับ อนุโมทนาบุญด้วยพี่จอยครับ เลยครับ นิมนต์ครับ ครับ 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 ครับ
อิติโทยุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลั
สาธุครับ
ง
ครับอนุโมทนาครับหมดแล้วครับ พี่ครับอ่าครับ ครับ ครับ
โยมรับพรพร้อมกัน
ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา ปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุครับสาธุครับ
เจริญพร
ครับสาธุครับอนุโมทนาบุญครับพี่ครับนี่ครับ รูปหนึ่งพอดีละ ผมสบาย นิมนต์ครับขออนุญาตนะครับหลวงพี่ ครับ ครับ ครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับสาธุครับชุ่มฉ่ำเลยครับหลวงพี่ไม่มีลูกศิษย์เหรอหลวงพี่วันนี้ อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปดักโอเคอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับพี่สวัสดีครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ สมัยก็กดนะ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ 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 สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับ ทำไงดีครับ The Show Must Go On ลุย <laughs> ปั่นให้โลกจำ ไปแล้วครับ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่า ลุงสมพงษ์ไม่เจอหลายวันแล้วนะครับ แข็งแรงแรงครับลุงนะครับ พี่นิดด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็มีพี่จอยนะครับ แล้วก็พี่อ้อยมันใส่บาตรด้วยกันที่ย่านนนทบุรีนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ใช้รถใช้ทางให้ทางจักรยานอย่างผมบ้างนะครับ ไอเราก็ดื้อแล้วด้วยดิ ฝนตก <laughs> นะ ปั่นให้โลกจำนะ ไปทำงานแล้วครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ฝนตกแค่นี้มันเรื่องของธรรมชาตินะครับ เราเตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับ ไอเราเหนือธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม นะ อย่างมีดอกนะครับ <laughs> ลองทดสอบความพร้อมหน่อยได้ตกแค่นี้ ลุยไหวไหม แวบ อ้าวได้อยู่ครับ ได้อยู่ ลื่นครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> ลุย ลื่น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 
너도 좋았어.
ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ
너와 함께 가볼까. 너와 함께 먹고 싶었던 남동 길거리 음식
อ่า You want some orange juice? เร็วและแรงแซงทุกเนินนะครับ ฝนตกแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก <laughs> ดูดิบันเทิง คนสวยครับ ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ น้ำส้มรออยู่นะครับ ค่อยๆมานะครับ เดินทางปลอดภัยปลอดภัยนะครับ ค่อยๆมาไม่ต้องรีบ น้องชายมาแล้ว <laughs> ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ เปิด Amazon นี่หว่า